โอ้ ว้าว โอ้แล้วครับ เรียบร้อยครับโอ้ไปได้ครับหมดครับตัวนี้ครับ ตีน้ำไปพร้อมครับ หัวสักครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนครับ ไปแล้วครับเป็นควางอาลาดไปครับ เห็นงานหน้าฝนครับ ไปแล้วครับบุทางมาแล้ว รอคิวกันอยู่ครับ หน้าปีลงไปเนาะ รถบริษัทครับ โอ้ของดึงเงินมาแล้วครับ ดึง เลี้ยวบ่ขึ้นเนาะ หน้าฝนเนาะทางสิยุบ ต้องเอารถไถไป แต่งทางขึ้นมามาดึงข้างหลังครับดึงท้ายขึ้นครับ รอชมครับ เบิ่งครับรถไถก็หาทางขึ้นครับ เฮ้ย เฮ้ยโอ้ได้ครับได้ได้ได้ เฮ้ยรถแรงครับบุขึ้นไปครับ ว้าวสุดยอดครับ แหลกอีเลยครับ ไอ้ ดินถมไหมครับ แตกเขิบครับ กำลังหาทางซอยรถดำอยู่ครับ รถดำหัวปักดินครับ ผมไล่ทางครับ ผมเกินครับไล่ทางหัวปักครับ <laughs> มาครับจับตาชมครับ ฝากเข้าไปกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยนะครับ วันนี้ได้เบิ่งแต่เช้าเลยครับ มีช็อตเด็ดได้เบิ่งแต่เช้าครับมื้อนี้ หัวปักครับพี่น้องหัวปัก เดี๋ยวเดี๋ยวหามุมสวยๆก่อนครับ ดึงถอยหลังครับเดินหน้าหัวปักเนาะ ไม่ต้องดึงถอยหลัง รถติดยาวเหยียดเลยครับ <laughs> อีกแถวหนึ่งอยู่ปากกล้วยใช่ครับ เกียดแทงทางอยู่ ดินยุบโตนะครับ แอบอะไรนะ แอบนิดหน่อยยุบลงไปเลยครับ ยังมาทันได้อยู่โตเนาะ แต่กันยำที่นี่ก็จะอยู่หรอกครับ เพราะว่ามันเป็นดินเปียกเนาะดินเปียกแล้วยำก็จะแน่นเป็นดินตับ มันเป็นดินทรายครับ ดินตับครับ ขออภัยครับ ผมที่ปลูกบ้านครับ อยู่ติดกับโรงเรียนครับ ทำงานหน้าฝนครับทำมาแล้วหนึ่งหนึ่งเดือนครับ ไม่เสร็จสักที มาเก็บงานนี่ครับ ฝนตกบ่อยครับ เดี๋ยวไปชมรอบคันกันครับ <laughs> ว่าของเขาดีไหม โอ้ย ปลากับหกพี่น้อง โอ้ คำ พักเท้าพอดีเลยครับกันชนพอดี ดินยังอยู่ กระบะมืดครับ เมืองห้อยดึงมา ไถมาครับ มันยุบเนาะ มันเป็นไรทางพอดี นี่เอียงครับ หน้าที่ขึ้นอยู่แล้วครับ คือบุกเกาะทั้งพี่วะ คือบุกเกาะทั้งติดพี่
แต่ตะขอไม่เปิด
พี่ เกาะทั้งพี่ตั้งรถไถเอียงเอียงมาทั้งพี่เบียง ไอ้ตั้ม คือบุกเกาะสลิงทั้งพุ่น แมน
หา
ดึงเพียงเลยได้จัง
หาเนี้ยมาโกนก่อน ที่ที่ดินที่นี่ออกก่อนเนี่ย เกี่ยมเอามือ
เกาะทั้งพุ่นลงทรงคือกว่า
โกนโกนล้อเนี่ยออกอยู่หน่อยนะ
เกี่ยวมือเกี่ยวกันเลย
โอ้อันนี้เขาดีดี อันนี้เขาไร้สลักยัง เทียบเถอะ
ทีบหมดเลย
เออ โอ้แกไปเลย
อันนั้นกับภาคอย่างกันมั้งเหรอพวกครับ อันซ้อนหลายพวก
เดี๋ยวเขาแยกเดี๋ยวเดี๋ยว ถึงว่านี่ก็ไม่ไปแปลว่าโค้งคนนึง
โอ้ได้สบายมาก
ถึงเก้าแหละ
โอ้แน่นครับแน่นแน่นแน่น หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคันครับฝั่งนี้ เจ็ดคันคันนี้ครับ เจ็ดคันแปดคันครับ แปดคันครับรถทำงานมานี่ ไม่รู้ว่ามาหมดยังปกติมันสิบคันครับ สิบสิบเอ็ดคันครับปกติรถบริษัทนี้นะครับ อันนี้มาแล้วแปดคันครับ มาครับลองเปลี่ยนแผนเอา หลังดึงเบิ้งครับ โอ้ใส่หลายครับมื้อนี้ งาน งานเหมาครับงานเหมา สายแบกครับ เบิ่งครับ
ไอ้บอกไม่ความบวกโน้ไม่ถึงแหงอะไรแล้วสัก
เบิ่งครับ เหยียบแล้ว ไปแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดฝาข้างก่อนเปียง เปิดฝาข้างก่อน เปิดฝาข้างก่อนตั้ม ระวังเอ้ยข้างนี้บล็อกเด้อตั้ม ข้างนี้บล็อกเด้อระวังเด้อ ส่งเบบี้ออก
ไปอยู่มันไปอยู่เดี๋ยว
ขึ้นกองไว้นะบอม กองไว้นะ ขึ้นกองไว้นะหนู
มันบ่ล่มหรอขึ้นรถแล้วนะ
มันค้ำหำค้ำหำแล้ว
ทางได้ทางได้ออกแหงเลยวะ
โอ้
อะไรน้องปีกูไปรัดกูยังไปเหยียบกันลง
ค้ำใครหำแล้วครับ โอ้ อาการนี่เป็นนายยันครับพี่น้อง ไปทางเขาหมดแล้วครับ โอ้ ล่อทางนี้จะลอยแล้วครับ
พูดพูดพูดมาล่อล่อนามาถูกดินแก่นนี่ขึ้นเลยนี่ล่ะ
อู้แต่เดียงมองไหนนี่เดียงเป็นตะย่านนี่หลีเด้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย บ่พ่อสั่นเราเลยหรือแก
เดียงมองไหนนี่เป็นตะย่านนี่หลี
สี่เกอบานพับสี่เกอ
บ่ได้ เปิดตะเกียครับ ฝาข้างรถบ่เคยติดตะเกียครับ
กูบานพับบ่หมุนดิน่ะมันมันสิสี่เกอดิน่ะ
แม่นแม่น
เอาเอาเอาดินออกให้เบิดละเราดึงดึงขึ้นเลย ขึ้นที่เรา
มันทรงคือที่หักแท้ล่ะ โอ้เป็นอาจารย์ครับ คนหนุ่มนี่เดียงเดือเดียงดังแล้วครับ <laughs> โอ้รอร้อยหลายพี่น้อง โอ้ฝากเข้าไปกดติดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยนะครับ ลองเอา สลิงมาดึงข้างอีกครับ กันตกครับกันตก รอวิดินครับ <laughs>
มันเกี่ยวใกล้เบิดแล้วมันเกี่ยวอยู่ตัวเราซื้อไป
เออแจ๋ว ดึงกันตกไปครับ
พอจังหวะลงลง
โอ้เอียงหลายพี่น้อง
ฮอดเนี่ยปะเด้อ
เวลาชิม
เส้นมือหยุดรถเลยเนาะ
ยังโอ้ยก็ได้หรอ
อ๋อเดี๋ยวช่วงให้ช่วงให้ ช่วงล้อให้
โอ้อันนั้นมันมีเวียกครับว่ะ
ประโยชน์เลย
ของขึ้นถ้วยครับ
โอ้ยอยากใส่ไม่ได้แล้ว
เน่ยังสบาย
บัตรนั้น
ตัวไม่ได้แล้ว
บัตรเอาเนี้ยเขาขี่รถน้ำเฮ็ดได้เหรอ
เกาะเกาะเกาะสลิง
ไอ้ยิกสลิงสลิง
เอาครับ
อย่าดึงอย่าดึงเดี๋ยวเดี๋ยว
พอเดี๋ยวสำนักละ เริ่มแล้วครับ ตามมองครับ ตั้ม โอ้ขึ้นครับขึ้น โอ้สบายครับสบาย เจ้าเจ้าเจ้า โอ้เป็นน้ำเลยครับ เป็นน้ำเปื่อยเลยครับ
รถมาแจกของได้ทำ
โอ้โห ขึ้นครับ นี่กันตกครับเปิ้ล <laughs> โอ้เก็บทางพอดีครับ โอ้เป็นน้ำครับ โอเคครับฝากกดตามช่องก๊อบดั้มซิ่งดินด่วนด้วยนะครับขอบคุณครับ